大家好วันนี้เราจะมาสรุปการใช้ปู้และ没有แบบเข้าใจง่ายที่สุดมาฝากนะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ปู้แปลว่าไม่ เป็นคำกริยาวิเศษค่ะ ปู้จะวางไว้หน้าภาคแสดง หรือที่เราเรียกกันว่าเว่ยหยู ปู้ใช้ปฏิเสธความต้องการ ความคิดเห็นของผู้พูด ยกตัวอย่างเช่น你要喝咖啡吗คุณต้องการดื่มกาแฟไหม不我不要喝咖啡ไม่ ฉันไม่อยากดื่มกาแฟ ปู้ใช้ปฏิเสธกริยาเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตก็ได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น他昨天不去上课เมื่อวานเขาไม่ไปเข้าเรียน ใช้ปฏิเสธเหตุการณ์ในอดีตค่ะ他今天又不去上课วันนี้เขาไม่ไปเข้าเรียนอีก ใช้ปฏิเสธเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ他明天也不去上课พรุ่งนี้เขาก็ไม่ไปเข้าเรียน ใช้ปฏิเสธเหตุการณ์ในอนาคตค่ะ没有แปลว่าไม่ เป็นคำกริยาวิเศษเช่นเดียวกัน ใช้ปฏิเสธกริยา เหตุการณ์ สภาพ ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ เช่น你吃晚饭了吗คุณทานอาหารเย็นหรือยัง没有我还没有吃晚饭ไม่ ฉันยังไม่ได้ทานอาหารเย็น没有ใช้ปฏิเสธกริยาเหตุการณ์ในอดีตและปัจจุบันเท่านั้นค่ะ เช่น他昨天没去上课เมื่อวานเขาไม่ไปเข้าเรียน ปฏิเสธเหตุการณ์ในอดีต他今天又没去上课วันนี้เขาไม่ไปเข้าเรียนอีก ใช้ปฏิเสธเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ เป็นไงบ้างคะ เราชื่อสรุปให้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราชื่อด้วยนะคะ ใครอยากได้ไวยากรณ์ภาษาจีน หรืออยากให้สอนเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เราชื่อจะมาตอบให้และจะมาทำคลิปให้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว 再见。